เด้อ ถ่ายคลิปก็ได้เด้อเดี๋ยวสิพาก
อันนี้วิดีโอครับอาจารย์
อัน วันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลมากสำหรับ เลิกแห่งการเปิดมิติแห่งการเวลาครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบพันปี ที่พูดอันนี้ไม่ใช่ผมเป็นคนพูดอาจารย์ผมเป็นปู่ฤาษี อยู่ๆเพื่อนก็บอกมาว่าเทพเบื้องบน ผู้ใหญ่ ได้บอกผ่านมาโดยองค์พระสุริยเทพ เป็นการเวลาถ้าไม่มีพระสุริยเทพจะไม่ได้เปิดการตอนนี้เพื่อนบอกมาว่าให้ทำพิธีในวันอาทิตย์ขึ้นเก้าค่ำเท่านั้นปีนี้มีสองวันผ่านไปแล้ววันหนึ่งเหลือวันสุดท้ายเมื่อวานก็เป็นห่วงว่าฝนจะตกแต่หลวงพ่อท่านพระอาจารย์พิลมสงสัยเพิ่นรู้วาระจิตหรือเปล่าเพิ่นบอกว่ามันไม่ตกหรอก รถแจ้งจ่างป่างที่เห็นอยู่แล้วครับตอนนี้เวลาเพิ่นกำหนดนะเจ็ดนา